สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ เอส วัน นะครับเป็นสี ไฮเปอร์แบล็คโครม นะครับหรือรหัส BMC นะ ตัวนี้เป็น เอส วัน ขอบ สิบเจ็ด กว้าง เก้า นะครับ แต่ Mazda สอง คันนี้จะใส่เป็น หน้าแปดหลังเก้านะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวกว้างเก้านะครับ เป็นสี ไฮเปอร์แบล็ค นะครับผมตัวนี้เป็นล้อหลังนะ รัดด้วยยาง Dunlop สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ด นะครับขอบสิบตัวนี้เป็นสเปคกว้างเก้า ออฟ สามสิบสอง นะครับ เป็นงานไทยออโต้ออปชั่นนะครับผม สีก็จะเป็นสีไฮเปอร์แบล็คนะครับอันนี้เป็นคราบน้ำนะไม่เกี่ยว เป็นคราบน้ำนะครับสีเป็นสีไฮเปอร์แบล็คโครมนะครับขอบจะเป็นขอบไดเลยนะครับ เป็นขอบไดทั่วไปเลยนะครับ ขอบจะไม่ไม่เงาแล้วก็ไม่ด้านนะครับจะเป็นกึ่งกึ่งนะ เป็นกึ่งกึ่งด้านกึ่งกึ่งเงานะครับ สีจะเป็นสีไฮเปอร์แบล็คโครมชุบโครเมียมมันเหมือนแบบ เป็นสีชุบนะครับตัวนี้ ไฮเปอร์แบล็คโครมนะครับ สวยมากๆเลยนะเป็นสเปคสี่รูร้อยนะครับ ความลึกของตัวเก้านิ้วจะเป็นสี่นิ้วนะครับตรงนี้ลึกสี่นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปดนิ้วนะ ตัวนี้เป็นกว้างแปดออฟสามสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็มีความลึกอยู่ประมาณ สามนิ้วนะครับสามนิ้ว เป็นล้อหน้านะครับ รัดด้วยยางเบอร์เดียวกันนะครับสองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ด ทำการใส่ Mazda สองนะครับหน้าแปดหลังเก้านะครับออฟสามสองสามห้านะครับ งานไทยออโต้ออปชั่นนะครับรัดด้วยยางสองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวไปชม ตัวรถต่อดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่ตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Mazda สองนะครับตัวสี่ประตูนะ ใส่เป็นล้อขอทวนสเปคนิดนึงนะครับใส่เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ หน้าแปดหลังเก้านะครับผมตัวนี้ออฟเซ็ตด้านหน้าจะเป็น สามสิบห้านะครับข้างหลังจะเป็นสามสิบสองนิ้วสามสิบสองมิลนะครับ คันนี้จัดโหลดด้วยสตัด เฮดไดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างหล่อเลยคันนี้หล่อมากนะครับ อันนี้สเปคด้านหน้านะ ขอบสิบเจ็ดกว้างแปดนะครับ เป็นออฟสามสิบห้านะโหลดสตัดสุดเอ่อ ให้เซ็ตพอดีเท่ากับตัวล้อนะครับเดี๋ยวผมเอามือสอดเข้านะครับ คันนี้ความเตี้ยจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วมือสอด หนึ่งนิ้วมือสอดนะครับ สอดได้แค่นี้นอกนั้นก็ต้องเอียงละ นี่คือด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังทรงอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมมาใช้นิ้วมือสอดเหมือนกันตอนนี้บรรทุกล้อเดิมขึ้นไปที่รถแล้ว หนึ่งนิ้วมือสอดเหมือนกันนะครับหนึ่งนิ้วมือสอดทั้งคู่นะครับ สายสตัดนะครับคันนี้สายสตัด สวยมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆนะ ล้อก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ตอนแรกนะครับสี Hyper Black Chrome นะครับรัดด้วยยางสองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะครับ อยากให้ดูหลายๆมุมนะ ล้อไม่ล้นนะครับ ล้นอ่ะล้นนิดเดียวยางมันดึงหลบนะครับ หน้าแปดนะครับ ไปดูหลังเก้า หลังเก้าก็จะดึงประมาณนี้ ดึงครับแต่ยางช่วยช่วยดึงหลบนะครับล้อมันล้นแต่ยางช่วยดึงหลบนะ โอเคเราไปดูที่ตัวล้อต่อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาชมทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ เอส วัน สี BMC นะครับผม ตัวนี้เป็นล้อหน้านะ ขอบสิบเจ็ดกว้างแปดนะครับออฟสามสิบห้านะครับล้นๆประมาณนี้ ยางสองศูนย์ห้าสี่ห้านะครับ สี Hyper Black นะครับพอโดนแสงเนี่ยมันสีก็จะประมาณนี้ นี่ล้อหน้านะครับให้ดูทรงล้อหน้า มาต่อกันที่ทรงล้อหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกว้างเก้าออฟสามสิบสองนะครับ ล้อจะโคตรลึกเลยนะ ลึกสี่นิ้วนะครับล้นประมาณนี้นะครับ ยางมันเป็นสองศูนย์ห้าสี่ห้านะครับช่วยดึงเยอะมากนะครับ อันนี้ก็โดนแสงแดดนะครับสีมันก็จะเหลือบเป็นแบบออกชุบโครเมียมเลยนะ พอดูในที่มืดๆมันก็จะดำๆนะ สวยมากๆเลยนะ ตอนนี้สเปคกว้างเก้าเนี่ย น่าจะไม่มีผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลองเช็คของอีกทีนะ ตอนนี้เป็นกว้างเก้านะ ผมให้ชมชัดๆอีกทีครับ กว้างเก้านะครับ ออฟลึกประมาณนี้ ล้อหลังก็จะประมาณ ล้อหน้าประมาณนี้ จะลึกต่างกันนะครับ สามนิ้วกับสี่นิ้วนะครับ คนละสเปคนะครับ จบกันไปกับตัว Mazda สอง นะครับ ก็ เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ที่ ใครอยากใส่ขอบสิบเจ็ด ทรงจะเป็นประมาณนี้เลย ใส่ได้นะครับ หน้าไปหลังเก้าสบายๆนะ แต่แนะนำว่า ใส่สตัดจบกว่านะครับ ถ้าไม่ใส่สตัดก็ ใส่สปริงก็ยังพอช่วยได้นะครับ สวยมากๆนะ โอเค เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกกันนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ